EP สิบหก ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตาม เพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ ความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีจิตใจที่อาศัยอยู่ในร่างกายที่ประกอบขึ้นเป็นรูปร่างที่เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป ทรงมีพระราชบิดา พระราชมารดา มีพระมเหสี มีราชบุตร ทรงมีพระประยุรญาติเหมือนมนุษย์ทั่วๆไป ทรงมีสภาวะทางความรู้สึกรับรู้ ทางความคิด ทางการสัมผัส ที่รวมเรียกว่าความสุขความทุกข์ เหมือนมนุษย์ทั่วๆไป แต่ทรงคิดต่างจากมนุษย์ทั่วๆไป ในข้อที่ว่าเมื่อมีสุข มีทุกข์ ก็น่าจะมีความพ้นทุกข์ เมื่อมีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ก็น่าจะมีความพ้นไปเสียได้จากสิ่งเหล่านี้ ซึ่งในยุคสมัยนั้น ก็คงอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มีการค้นหาสิ่งเหล่านี้กันอยู่อย่างดาษดื่น เพราะเห็นได้จากที่มีผู้ออกแสวงหาความวิโมกข์กันมากมายในชมพูทวีป แต่ด้วยการลองผิดลองถูกกัน ก็ยังไม่มีใครสามารถจะบรรลุแจ้งความจริงอันแท้จริงได้ การปฏิบัติเช่นนั้นก็มีทั้งที่เป็นแบบสุดโต่งทางกามกับทางทุกขริกริยา ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เช่นกัน ทรงก็ดำเนินตามความรู้เดิมที่ทำตามกันมา แต่ก็ทรงได้ใช้พระปัญญาในการวิเคราะห์หาแนวทางปฏิบัติจนบรรลุความสำเร็จสมตามความพระประสงค์ โดยทรงดำริถึงความสุขทางกามหรือทางร่างกายกับความทุกข์ที่ทรงได้รับจากการทรมานทางร่างกายเช่นกัน ซึ่งทรงพิสูจน์ด้วยการทดลองปฏิบัติแล้วอย่างอุกฤษเป็นที่สุด แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จึงทรงเปลี่ยนแนวความคิด โดยทรงหันมาศึกษาเรื่องจิต จึงทำให้ทรงประสบความสำเร็จได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในที่นี้จึงพอจะสรุปได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เรื่องของจิต หรือสภาวะของจิต นั่นคือหมายความว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงมีจิตมนุษย์เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป มนุษย์ทั่วๆไปก็คงไม่ยากที่จะได้บรรลุธรรมที่ทรงตรัสรู้เช่นเดียวกัน เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็มาทำความเข้าใจต่อว่า ก็ในเมื่อจิตนี้ในร่างกายของมนุษย์ ทุกคนที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่าจิตนี้มาอาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์ ที่ถ้าไม่มีจิตมนุษย์ตามที่ก็จะเข้าใจตรงกันหมดดีแล้วว่า ร่างกายนี้จะเหมือนกับสิ่งใดๆที่ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ร่างกายของมนุษย์ที่มีจิตครอง หรือไม่มีจิตครอง หากว่าจิตนี้ไม่มีความรู้สึก หรือไม่มีการรับรู้ หรือไม่มีการให้ความหมาย หรือไม่มีการให้การสมมุติบัญญัติใดๆขึ้นมา อย่ากล่าวแต่เรื่องร่างกายมนุษย์เลย แม้ทุกสรรพสิ่งในทั่วโลก หรือสากลจักรวาล ก็ไม่อาจมีความหมาย หรือมีความเป็นอยู่ได้เลยแม้แต่สิ่งเดียว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นมาเพราะว่ามีจิตของมนุษย์ที่ไปตั้งสมมุติบัญญัติขึ้นมาทั้งหมด แม้แต่ตัวจิตของมนุษย์เองก็ใช่ จึงสรุปในที่นี้เป็นสาระสำคัญถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เป็นธรรมะที่ทรงค้นพบได้เพียงสองสิ่งเท่านั้นคือ หนึ่ง ทรงตรัสรู้เรื่องจิตหรือสภาวะจิตหรือความจริงที่เป็นปรมัตถ์ที่เป็นธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องจิต สอง ทรงตรัสรู้เรื่องของธรรมชาตินอกจิตหรือสภาวะนอกจิตหรือความจริงที่เป็นสมมุตินอกจิต แต่ความในบทสรุปสั้นๆนี้ก็นับได้ว่าเป็นได้แค่เพียงวาทกรรมทางคำพูดคำอธิบายเท่านั้น ความจริงของจิตและสภาวะนอกจิตเป็นอย่างไร ก็เป็นสิ่งที่ยากยิ่งนักที่จะหาคำอธิบาย หาเหตุผล หาข้อมูล หาทฤษฎี หาความน่าเชื่อถือมารองรับได้อย่างสิ้นข้อกังขา สิ่งนี้ก็ถือว่าใช่ เพราะนั่นคือจะต้องบรรลุความจริงเหมือนกับที่ทรงตรัสรู้เท่านั้น จึงจะหมดความสงสัย เมื่อถ้ารู้ความจริงจนหมดความสงสัยแล้ว จะกล่าวไปใหญ่ได้ว่าถ้าแม้ได้พบพระพุทธเจ้า จะกราบทูลถามพระองค์ท่าน ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ถือว่ายังไม่บรรลุถึงความจริงตามกล่าวมา จากบทสรุปข้างต้นนี้ เป็นสิ่งที่สร้างความยุ่งเหยิงต่อความเข้าใจ เป็นสิ่งที่ยากยิ่งนักที่จะกระจ่างแจ้งได้ ในการอธิบายนี้จึงขอให้ตั้งเรื่องของจิตเป็นหนึ่งสภาวะ แล้วมาพิจารณาธรรมที่ทรงค้นพบ แล้วทรงตั้งเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาเพื่อใช้อธิบาย เพื่อการปฏิบัติ เพื่อการเข้าถึงความจริงอย่างแท้จริงได้ โดยทรงชี้ลงไปที่สภาวะของทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความพ้นทุกข์ ทางหรือแนวปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ที่รวมเรียกว่าอริยสัจสี่ เป็นอีกหนึ่งสภาวะที่เรียกว่าเป็นสภาวะนอกจิต ท่านที่อ่านมาถึงตรงนี้ส่วนใหญ่อาจจะมีความสงสัยหรือการไม่เข้าใจในคำอธิบายเกิดขึ้นมากมายเป็นแน่ มันเป็นอย่างไรกัน สภาวะของจิตกับสภาวะนอกจิต ก็มีคำอธิบายมากมายที่ว่า เพราะมีจิตจึงมีการสมมุติบัญญัติต่างๆเกิดขึ้น อันทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์ก็เกิดขึ้นที่จิต แล้วเหตุไฉนจึงมามีคำอธิบายเรื่องสภาวะนอกจิตเข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็ต้องอธิบายว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เป็นหน้าที่ของผู้อ่านที่จะต้องทำความเข้าใจไปเป็นลำดับเอาเอง โดยขออธิบายว่าก็ในเมื่อเข้าใจแล้วว่า เพราะมีจิตมนุษย์จึงมีการสมมุติบัญญัติขึ้นมา ซึ่งในที่นี้ก็คืออริยสัจสี่ด้วย ถ้าไม่มีจิตแล้วจะมีผู้รู้รับทราบเกี่ยวกับอริยสัจสี่ได้อย่างไร แล้วอริยสัจสี่จะไม่ใช่เรื่องนอกจิตไปได้อย่างไร เมื่อทราบแล้วว่ามีจิตจึงมีสิ่งนอกจิต สิ่งนอกจิตที่เป็นองค์ความรู้ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ คืออริยสัจสี่ที่นับได้ว่าเป็นธรรมะเพียงหลักเดียวที่สามารถครอบคลุมธรรมะทั้งหมด ธรรมะทั้งหมดจะต้องอธิบายให้สอดคล้องกันกับหลักอริยสัจสี่นี้เท่านั้น ซึ่งก็ต้องอธิบายย้ำความเดิมว่าไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายใดๆ ก็ล้วนเป็นเรื่องนอกจิตทั้งนั้น มาถึงตรงนี้ก็ต้องมาทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ทรงค้นพบ ที่ทรงตั้งทุกข์ขึ้นมาเป็นข้อพิจารณา ทุกข์ตามคำอธิบายที่หมายถึงสภาวะที่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง มีความตั้งอยู่ไม่ได้นาน สิ่งเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดความทุกข์ ซึ่งนำมาใช้อธิบายถึงสมุทัย หรือสาเหตุแห่งทุกข์ นั่นคือเพราะมีความเปลี่ยนแปลงเป็นสาเหตุหรือต้นเหตุ แล้วจิตที่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นไปตามสภาวะของเขาตามธรรมชาตินี้ไม่ได้ จึงเกิดความทุกข์ขึ้น ทรงแสดงแนวทางหรือข้อปฏิบัติ คือมรรคมีองค์แปด ทรงแสดงระดับของการบรรลุธรรม หรือการเข้าถึงความจริงที่เรียกว่านิโรธ ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาท แปลพอให้ได้ความหมายในเบื้องต้นว่า การเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายโดยอาศัยกัน การที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดมีขึ้น หรือการที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันมา ปฏิจจสมุปบาท เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในรูปของกฎธรรมชาติ หรือหลักความจริงที่มีอยู่โดยธรรมดา ทรงแสดงทางสายกลาง ธรรมอันไม่ควรจะซ่องเสพ อันได้แก่ กามสุขัลลิกานุโยค ความประกอบตนด้วยความสุขชุ่มชื่นในกาม และอัตตกิลมถานุโยค ความประกอบการทรมานตนให้ลำบากเดือดร้อนเปล่า เพราะเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นของต่ำทราม ที่เป็นกิจของชาวบ้าน ที่เป็นของปุถุชน มิใช่กิจของบรรพชิตผู้มุ่งผลเช่นนั้น ส่วนอีกหนทางหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติ คือเป็นทางสายกลาง มรรคแปดหมายถึง แนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งด้วยปัญญา สำหรับขจัดความเขลา ความหลงผิด ความทุกข์ เพื่อให้การดำเนินชีวิตดำรงอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ประกอบด้วยธรรมแปดประการคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือการเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ คือการดำริชอบ สาม สัมมาวาจา คือการเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ คือการประพฤติชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ คือการเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติ คือการตั้งสติชอบ แปด สัมมาสมาธิ คือการตั้งมั่นชอบ อนัตตลักขณสูตร เป็นพระสูตรที่แสดงลักษณะเครื่องหมายว่าเป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน อนัตตลักขณสูตร เป็นพระสูตรที่กล่าวถึงโทษในการยึดขันธ์ห้า และผลสำเร็จในการละวางขันธ์ห้า อนุปุพพิกถาแปลว่า ถ้อยคำที่กล่าวโดยลำดับ ตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปมีห้าคือ ทานกถา ศีลกถา สัคคกถา กามทินวกถา เนกขัมมมานิสักสกถา ทานแปลว่าให้ เป็นชื่อของวัตถุ แปลว่าวัตถุที่ให้ เป็นชื่อของเจตนา แปลว่าเจตนาเป็นเหตุให้ ทางพระพุทธศาสนา แสดงทานด้วยมุ่งให้บุคคลทำการบริจาค เป็นการสงเคราะห์ อนุเคราะห์ หรือบูชา เป็นการเผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่น และด้วยมุ่งกำจัดโลภะ คือความโลภ มัจฉริยะ คือความตระหนี่ในจิตใจของตนด้วย ศีลแปลว่าปกติ หมายถึงความปกติกาย ปกติวาจา ปกติใจ ไม่ถูกกิเลสดึงไปให้ประพฤติทุจริตต่างๆ ฉะนั้นจึงต้องมีวิรติเจตนา ความตั้งใจงดเว้นจากความชั่วนั้นๆ จึงจะเป็นศีล สวรรค์แปลว่า เป็นที่ตั้ง ที่เป็นที่ข้อง เป็นที่ติดก็ได้ ที่เป็นที่มีอารมณ์อันเลิศก็ได้ ตามที่เข้าใจกัน สวรรค์เป็นโลกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบุคคลผู้ทำความดีจะพึงเข้าถึงในเวลาที่สิ้นชีวิตไปจากโลกนี้แล้ว กามทีนภะ คือโทษของกาม สวรรค์ได้ชื่อว่ากาม คือเป็นที่รักใคร่ ที่ปรารถนา ที่พอใจเป็นอย่างยิ่ง คำว่ากามนั้นเป็นวัตถุที่เป็นภายนอกดังกล่าวนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นชื่อของกิเลสในใจของบุคคล คือเป็นชื่อของความใคร่ ความปรารถนา ความพอใจ เมื่อมีความใคร่ ความปรารถนา ความพอใจ เป็นกิเลสกามในจิตใจ วัตถุข้างนอกจึงได้พลอยเป็นกามไปด้วย แต่ถ้าจิตใจไม่มีกิเลสกาม วัตถุภายนอกก็เป็นเพียงวัตถุเฉยๆ ไม่เป็นกามของผู้นั้น เนกขัมมะ คือการออกจากกาม การออกจากกามนั้น ออกทางกายได้แก่การออกบวชประการหนึ่ง ออกทางใจได้แก่การทำจิตใจให้เป็นสมาธิจนสงบระงับจากกาม จากอกุศลกรรมทั้งหลายอีกประการหนึ่ง เป็นเหตุทำให้จิตสงบลงและมีความสุข ตัดความกังวลห่วงใยอันเกี่ยวกับกามด้วยประการทั้งปวง อาทิตตปริยายสูตร เป็นพระสูตรที่ขยายเหตุที่มาของเวทนาจากการยึดขันธ์ห้าด้วยอายตนะภายในภายนอกทั้งหก อาทิตตปริยายสูตร เป็นพระสูตรที่ทรงแสดงถึงความรู้จนสิ้นกิเลสได้ โดยมีความหมายถึงจิตเป็นผู้รู้ หรือผู้สิ้นกิเลส หรือเกิดความรู้เท่าทันสภาวะของธรรมชาติของจิต โอวาทปาติโมกข์ หรือหัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์ นับว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาโดยประมวลข้อปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาไว้เป็นสามข้อ โดยย่อคือ หนึ่ง ไม่ทำบาปทุกอย่าง สอง ทำกุศลให้ถึงพร้อม และ สาม ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ มีพระพุทธภาษิตที่มีใจความที่ว่าพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเรื่องความสำคัญของจิตหรือใจ จิตเป็นสิ่งหนึ่ง กิเลสก็เป็นสิ่งหนึ่ง พระโอวาทนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอรหันต์ทั้งนั้น จึงมิได้มุ่งที่จะอบรมให้ท่านบรรลุมรรคผล แต่ว่ามุ่งที่จะวางแนวทางของพระพุทธศาสนา กาลามสูตรว่าด้วยมิให้เชื่อด้วยอาการสิบอย่าง หนึ่ง อย่าได้ถือโดยได้ฟังตามกันมา สอง อย่าได้ถือโดยลำดับสืบสืบกันมา สาม อย่าได้ถือโดยความตื่นว่าได้ยินว่าอย่างนี้อย่างนี้ สี่ อย่าได้ถือโดยอ้างตำรา ห้า อย่าได้ถือโดยเหตุนึกเดาเอา หก อย่าได้ถือโดยนัยคือคาดคะเน เจ็ด อย่าได้ถือโดยความตรึกตามเอาอาการ แปด อย่าได้ถือโดยชอบใจว่าต้องกันกับลัทธิของตน เก้า อย่าได้ถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรจะเชื่อได้ สิบ อย่าได้ถือโดยความนับถือว่าสมณะผู้นี้เป็นครูของเรา เมื่อใดรู้ด้วยตนนั้นแลว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้เป็นโทษ ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้ติเตียน ธรรมเหล่านี้ใครสมาทานให้เต็มที่แล้ว เป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์ เป็นไปเพื่อทุกข์ดังนี้ ท่านควรละธรรมเหล่านั้นเสียเมื่อนั้น พระสูตรนี้นับว่าสำคัญยิ่งอีกพระสูตรหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษของศาสนาพุทธ ด้วยความเป็นศาสนาแห่งปัญญา ไม่ใช่ศาสนาแห่งศรัทธาแบบไร้เหตุผล กรรมในฐานะกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง พระญาณอย่างรู้เรื่องกรรมตามมีมาในพระพุทธประวัติ คือตอนที่ทรงได้เวลามัชฌิมยามที่ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ คือญาณที่กำหนดรู้จุติปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย อันเป็นไปตามกรรม เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ กรรมเป็นคำสอนที่สำคัญในพระพุทธศาสนา เป็นกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่แสดงเหตุและผลอย่างมีความเกี่ยวเนื่องกัน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นหลักธรรมเพื่อการบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งพระนิพพาน คือการตั้งสติสี่อย่าง ได้แก่ ตั้งสติกำหนดพิจารณากายในกาย ตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาในเวทนา ตั้งสติกำหนดพิจารณาจิตในจิต ตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรมในธรรม หัวข้อ พระพุทธเจ้าสอนใคร สอนอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนพุทธบริษัทสี่ อันได้แก่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา นั่นคือพระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งสาวกที่เป็นนักบวชที่ตัดขาดจากการดำรงชีวิตในทางโลก กับคฤหัสถ์ผู้ยังดำรงชีวิตตามวิถีในทางโลก โดยทรงใช้หลักธรรมในหลายระดับเพื่อความเหมาะสมต่อสถานะของผู้สดับฟัง เพื่อการยกระดับจิตใจของบริษัทสี่ให้สูงขึ้นเป็นลำดับ ทรงสอนบริษัทสี่ในทุกชนชั้น คือตั้งแต่ระดับพระราชามหากษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร แนวทางการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าทรงใช้หลากหลายวิธี เช่น ทรงเสด็จไปโปรดด้วยพระองค์เอง ทรงส่งภิกษุสงฆ์สาวกออกไปเผยแผ่ ทรงตรวจดูด้วยพระญาณแล้วเสด็จไปโปรด บริษัทเหล่าต่างๆสนใจมาฟังพระธรรม มีเหตุประจวบเหมาะ วิธีการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงจะเข้าหาหัวหน้าของกลุ่มชนในหลายระดับ เช่น หัวหน้าของชฎิลดาบสสามพี่น้อง พระเจ้าพิมพิสารเป็นต้น ทรงใช้วาทกรรมที่สร้างจุดสนใจหรือสร้างแรงจูงใจ หรือสร้างความศรัทธา เช่น เธอทั้งหลายเคยได้ยินเรากล่าวว่าเราตรัสรู้มาก่อนไหม ซึ่งทรงแสดงกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ที่นี่ไม่สับสนหนอ มาสิเธอจงมาฟังเราอธิบาย ทรงกล่าวต่อยสกุลบุตร เราหยุดแล้ว แต่เธอสิยังไม่หยุด ทรงกล่าวกับองคุลิมานเป็นต้น ทรงใช้วิธีการแสดงธรรมที่มีความต่างจากความเชื่อเดิม ทรงใช้วิธีการตอบในทางเดียว ทรงตอบแบบหลายทาง ทรงถามกลับให้ตอบ ทรงตั้งคำถาม ทรงนิ่งไม่ตอบ คุณลักษณะของผู้เข้าถึงความจริงเป็นลำดับ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ เสขะ ผู้ที่ยังศึกษาอยู่ หรือผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรม กับอเสขะ คือผู้ที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว หรือเป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว เสขะหมายถึง ผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่ หรือผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรม มีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ปุถุชนหมายถึงผู้ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต หรือเป็นกัลยาณชน สอง อริยชนหมายถึงสาวกทั้งที่เป็นภิกษุ ภิกษุณี และหรือเป็นอุบาสก อุบาสิกาที่บรรลุธรรม ตั้งแต่โสดาปัตติมรรค สกิทาคามี อนาคามี อรหัตมรรค ที่ยังไม่สิ้นอาสวะโดยสิ้นเชิง จึงยังถือว่ายังเป็นผู้ที่ศึกษาอยู่ อเสขะหมายถึงผู้ที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว หรือผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว คือพระอรหัตผล ผู้หมดสิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง ที่ถือว่าเป็นผู้ไม่ต้องศึกษาเพื่อการบรรลุธรรมแล้ว